ให้ทริคนะคะ การดูเนื้อยืนกรอบไม่ยืนกรอบนะคะสำหรับใครที่เทรดระบบแม่ปลาปากกาเขียว แล้วไม่เข้าใจกับการดูว่า กรอบนัยยะไหนมีความสำคัญ เนื้อยืนกรอบไม่ยืนกรอบเป็นยังไงนะคะ ดูคลิปนี้จบทำได้เลยนะคะ อย่างแรก ให้เราหมุน time frame มาอย่างน้อย เอช หนึ่ง เอช สี่ นะคะ แล้วดูราคาปลายไส้ต่างๆ ที่พาดผ่านกรอบราคานัยยะสำคัญ ซึ่งกรอบราคานัยยะก็คือจะลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ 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 ห้า นะคะ ตามนี้นะคะ ทีนี้อย่างด้านบนเมื่อคืนนะ เมื่อคืนที่ราคาวิ่งขึ้นมา จะเห็นว่าตรงตรงโซนราคา สามสามห้าศูนย์ เป็นราคาที่เมื่อ กราฟวิ่งพาดขึ้นไป แต่สุดท้ายกลับลงมาปิด และเนื้อไม่ได้ยืนเหนือกรอบ หลังจากนั้นก็ไม่ยืนอีกเลยเนี่ยนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แท่งไม่ยืน จนตลาดอเมริกานะคะ เขาก็ได้มีการ retest ขึ้นไปไม่ถึงกรอบดีแล้วก็เทลงมานะคะ เช่นกันเมื่อเทลงมาแล้วกรอบนัยยะไหนที่มีความสำคัญ ตรงนี้เริ่มเมื่อวานเนี่ยมีแรง buy ขึ้นมาเป็นแท่งเขียวใหญ่ยาว ตรงสตาร์ทที่กรอบตรงนี้ สามสามสองเจ็ด แต่ถ้าทำราคานัยยะก็คือพาดผ่านกรอบ สามสามสามศูนย์ หลังจากเทขึ้นไปหลังจากลากขึ้นไปแล้วเทลงมา มาดูราคาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้ โซนราคากรอบ สามสามสามศูนย์ มีปลายไส้ลงมาสัมผัส แต่สุดท้ายวิ่งกลับขึ้นไปได้ หนึ่ง สอง สาม ก็กลับเข้าไปกรอบได้ สี่ ห้า แท่งแล้ว หมายความว่ากรอบนัยยะตรงนี้ สามสามสามศูนย์ มีความแข็งแรง ก็คือเขาไปแต่ไส้ แต่สุดท้ายเขาวิ่งกลับขึ้นมาได้ ดังนั้นเราจะได้กรอบราคาสำคัญในการเทรด sideway สำหรับวันนี้ ก็คือ สามสามสามศูนย์ ด้านบนคือ สามสามห้าศูนย์ เหมือนเดิม ก็คือประมาณ สองพัน จุด ซึ่งตลาดตอนนี้เป็น sideway วิธีการเล่นก็คือ เวลาราคาลงมาชิดกรอบ เราก็เข้าออเดอร์ อย่างตรงนี้ชิดฝั่งขา buy เราก็เข้า buy เอส แอล ใต้กรอบ แล้วก็ โซนเนี้ยไม่หลุดราคาไส้ของ day เมื่อวานด้วย ที่เขาลงมา test เมื่อเช้าแล้วดึงกลับ ตรงนี้เราสามารถเข้า สามสามสามศูนย์ วิธีการถือ ก็คือขายที่กรอบ เพราะว่า สามสามห้าศูนย์ เขาก็ยังยืนเหนือไม่ได้ ก็คือยังไม่มีเนื้อเทียน พาดผ่านขึ้นไปได้ เทรดกรอบก็คือเข้าที่กรอบขายที่กรอบ ใครที่จะถือต่อก็คือ แบ่งปิดแบ่งถือ โดยลุ้นว่าเดี๋ยว เอช หนึ่ง จบแท่งถัดไปจะสามารถกลับไปยืนกรอบได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อไปขายกรอบถัดๆไป